ครับ วันนี้อยู่กับช่องตังตังฮิสตอรี่นะครับ วันนี้ครบรอบ หนึ่งพัน วิวนะครับ วันนี้ผมก็จะมากินนี่ ไก่ทอดเกาหลีจุ่มชีสนะครับ ผมไม่ได้กลับกล้องแป๊บนึง โอเค นี่ นะครับผม ไก่ทอดเกาหลีจุ่มชีสนะครับ ของเรานะครับ นี่ผมกินไปแล้ว เราจะมาดูกันนะครับ อันนี้พ่อผมทอดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จ้ะ อันนี้คือส่วนที่กินนะครับเรามาดูกัน โอ้ย นี่ครับผม
กักตัวอะไรของมึงไปทั่วเลยไอเวรไอคนที่ไปติดเดจีจีเจมาตูมอ่ะ
เจ็บ
ไปเชียงใหม่กลับมา
นี่ครับผม
อยู่ในห้อง
ยั่วยั่ว
แถวอะไรไม่รู้กักตัวแต่ออกบ่ายสามออกไปซื้อของฟู้ดแลนด์ตกเย็นไปกินข้าวโรงแรมแล้วบอกกักตัว
ครับผม มา อมกัน
ใคร
พ่อมึง
ใคร
วันนี้ไอ้ดีเจมาตูมมันไปก็ไปกินที่โรงแรมนี้แถวสาทรใกล้ๆมันไง
อืม อร่อย อร่อยมากครับ
เจ็บมา
ขาดไม่ได้เลยผมข้าว นิ้วเลยอืม
นี่คืออัดคลิปเหรอเนี่ย
ใช่ไง
ถ่ายคลิปเนี่ยนะ
โอ้ยชีสไหลออกมาแล้วปาดขึ้นไปดิ
โอ้โหจุ่มจน
โหจุ่มแล้วจนชีสทะลักเลย ตาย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 
นี่คือเวรกรรมของผมครับผม
ถ้วยก็ทุเรศทุลัง
มันเป็นฝาถ้วยข้าว นี่อัดวิดีโอเหรอ
ครับลงคลิป
อ้าว
นี่ อืมอร่อย
ต้องไปตัดต่อนะ ไม่ใช่ลงไปอย่างนี้นะ
อืม
ฮะ
อืม
เสียงป้าลงไปอะดิ ตัดทิ้งออกไปก่อน
อืม อร่อยอืมชีสยังหลงเหลือนะครับ นิ้วแดงด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย